เมื่อเร็วๆนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายจังหวัดเชียงรายได้จัดกิจกรรมอบรมศีลธรรมให้กับคณะจากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงรุ้งกว่า สี่สิบเอ็ด คน โดยในช่วงอบรมทุกคนได้ร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกใจให้หยุดนิ่งรวมทั้งได้รับฟังธรรมในหัวข้อเรื่องทานศีลสมาธิและเรื่องกฎแห่งกรรมพระอาจารย์ซึ่งจากการ ขออภัยนะคะเรื่องกฎแห่งกรรมจากพระอาจารย์ค่ะ ซึ่งจากการเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ทุกคนต่างได้รับความรู้และเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตรวมทั้งข้อคิดที่ได้รับฟังจากพระอาจารย์เพื่อนำไปพัฒนาชีวิตและปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งต่างก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะ